ว้ายกลับถึงบ้านแล้ว จอดตรงไหนมันเนี่ย อืม ซึ่งฉันจะไปจอดรถตรงไหนคะ ไปจอดข้างในดีกว่า สวัสดีค่ะ จอดตรงนั้นได้ไหม จอดได้เนาะ โอเค จอดได้แล้ว ฉันมาถึงที่โดยสวัสดิภาพแก เห็นไหมดูความเก่งความพยายามของฉัน ฉันเป็นเป็นผู้หญิงที่มีความพยายามมาก เพราะว่าฉันสามารถขับรถ มาจอดที่ ที่พัก ได้โดย ไม่บาดเจ็บ เก่งปะ ซึ่งตอนนี้ ก็เหลือแค่เอารถไปส่งค่ะ เก่งมากสิริลักษณ์